จากคลิปที่แล้วนะคะ เราไปซื้อของกันแล้วก็มีข้าวของเยอะเต็มท้ายกระบะเลย และเรากำลังจะไปล้างรถกันต่อค่ะ ลูกค้าคิดว่าของท้ายกระบะจะเปียกไหมคะ ถ้ามีของอยู่ท้ายรถ เมื่อเราติดตั้งฝาครอบแล้วนะคะ เราก็จะใช้บริการการให้บริการแบบคนล้าง ไม่ควรล้างรถด้วยเครื่องล้างอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราใช้บริการแบบนี้นะคะ ก็จะยืดอายุการใช้งานฝาครอบของเราได้ยาวนานขึ้นค่ะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนในการที่จะเช็ดให้แห้ง ให้เรียบร้อยก่อน เมื่อเช็ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เช็ดขอบกระบะโดยรอบแห้งดีแล้ว เรามาพิสูจน์กันนะคะ ว่าของท้ายรถที่เยอะๆจะเปียกไหม ลังกระดาษเอ่ยข้าวของเอ่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณลูกค้าลองสังเกตดูนะคะ ไม่มีน้ำเข้าเลยสักนิดค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอฝนตกหนักแค่ไหนก็ตาม การกันน้ำเข้าทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ สำหรับฝาครอบกระบะTHAITOPของเรา สนใจติดตั้งทักมาด่วนเลยนะคะ